สวัสดีครับเวลาของสะเก็ดข่าวครับสะเก็ดแรกเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครนะครับไปที่เขตสวนหลวงครับ ที่โรงเรียนปิยจิตวิทยาครับจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับให้เด็กเล็กได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบประสบการณ์ตรงครับเห็นกันจัดจะ และที่เด็กๆชอบมากก็คือพี่ๆจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังครับเอาหุ่นยนต์มาให้ดูครับมามันถูกใจจริง วัยรุ่นจิ๋วนะครับชอบมากครับ ดูครับหุ่นยนต์เต้นครับมาตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับ โอ้โหรุ่นพี่ก็เห็นหุ่นยนต์เต้นมานานแล้วก็ชักจะกลัวว่าเดี๋ยวเครื่องมันร้อนเครื่องมันเสียหรือเปล่าครับ ก็เด็กไม่ยอมเลิกครับจะทำยังไงดีครับพอเด็กเผลอครับทำหุ่นยนต์หงายท้องบอกว่าโอ้โหหมดแรงจะเป็นลมครับหัวใจเต้นแรงมากหัวใจจะหยุดเต้นแล้วแหมเด็กคุณครูสอนปฐมพยาบาลมาแล้วครับว่า ปั๊มหน้าอกทำยังไงเท่านั้นแหละครับ ยนต์แรงๆครับฟังเสียงพี่ๆกันแล้วกันว่ายังไงบ้าง